นะครับเพื่อนคำหนึ่งรักษาชนครับจากเกษตรสมบูรณ์นี่ครับมอบเลยครับมีไม่มีดอกไม้มีแต่น้ำแดงก็ได้ครับนี่เอาครับมีครับมีนะครับดอกไม้เรายังเหลือ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับก็ <laughs> สงสัยจะลงสมัครนายกอบจมั้งเนี่ยครูแขกเนี่ยโอ้ยให้ก็สสวะคักหลาย เชิญเลยครับเชิญครับเพื่อนๆนะครับ บันทึกภาพนะครับแห่งความทรงจำเอาไว้นะครับ บันทึกภาพแห่งความทรงจำตรงนี้เอาไว้นะครับว่าปีนี้นะครับเรานะครับ เจอกันทุกปีดีแจนดอกเดเพราะว่า <laughs> สโลแกนนะครับของโคราชนะครับโคราชกันเองอ้าวนะครับขอบคุณมากครับอ้าวเพื่อนทุกขาจากนครศรีธรรมราชก็มา หลายๆคนหลายๆท่านครับโอ้ดีใจครับดีใจ เพื่อนจรูนเพื่อนตินศักดิ์เพื่อนศักดิ์ เพื่อนโอ้เพื่อนกันโอ้ <laughs> เชิญครับเชิญครับโอ้ยหลายๆคนหลายๆท่านนะครับนี่ทยอยมาเรื่อยๆนี่แหละครับเราได้ดีเพราะมีครูศิษย์นะครับเขียวขาวเหลืองนะครับ CPE พละศึกษารุ่นที่8อุดรธานีครับนี่คือครูบาอาจารย์ของเราที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับลูกศิษย์นะครับได้มีวันนี้นะครับมีครอบครัวที่ สมบูรณ์นะครับมีการงานหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าประกอบสมาชีพนะครับเจริญก้าวหน้าประสบผลสำเร็จทุกคนนะครับ แฝง ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากบรรยากาศเป็นกันเองครับนี่นะครับเป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกศิษย์นะครับ ขอบคุณครับโอเคครับ หมดแล้วเนาะครับ ครับผม <laughs> ไปห้องสมุดกับไปที่ร้านดอกอีแกแมวเพราะอ่านหนังสือหรอก <laughs> เออเอามาแล้วครับ โอ้แม่ เห็นไหมเอาเจอกันแล้วเนี่ยเสือสองถ้ำอยู่เดียวกันได้เลย โอ้ยดูครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับหมดแล้วยังครับจะได้ให้อาจารย์ได้นะครับ ว้า คนแดนไกลครับจากภูเก็ตอ๋อนะครับเพื่อนอาภรณ์จากภูเก็ตอ้าวนะครับ หมดแล้วเนาะครับผม ครับ